โรคมะเร็งถือเป็นปัญหาสาธารณสุขที่สำคัญของประเทศไทย ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อคุณภาพชีวิตของประชากร ทั้งในระดับครอบครัว สังคม และเศรษฐกิจของประเทศ ด้วยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงตระหนักในปัญหาความทุกข์ยากของประชาชน จึงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จมาทรงเปิดสถาบันมะเร็งแห่งชาติ สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2511 และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงพระมหากรุณาธิคุณ เสด็จทรงเปิดโรงพยาบาลมะเร็งตามภูมิภาคต่างๆ อีก 6 แห่ง จากสถิติขององค์การอนามัยโลกพบว่า ในปีพุทธศักราช 2563 มีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งประมาณ 19.2 ล้านคน และมีผู้เสียชีวิตประมาณ 10 ล้านคน หลายประเทศทั่วโลกก็มีความตระหนักถึงผลกระทบจากปัญหาโรคมะเร็งที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นทุกปี จึงได้ร่วมกันกำหนดให้วันที่ 4 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลก ในวันนี้ของทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนให้ทุกประเทศร่วมกันหาแนวทางป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับประเทศไทย หน่วยงานจากหลายภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน รวมถึงองค์กรอิสระต่างๆทั่วประเทศ เห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาโรคมะเร็ง ด้วยโรคมะเร็งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2542 และมีแนวโน้มอุบัติการณ์เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจุบันมีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ประมาณ 140,000 รายต่อปี และมีผู้เสียชีวิต 84,000 รายต่อปี หน่วยงานต่างๆ จึงได้ร่วมแรงร่วมใจพร้อมเพรียงกันจัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในโอกาสต่างๆ รวมถึงวันมะเร็งโลกของทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจด้านโรคมะเร็งอย่างถูกต้อง ตลอดจนสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันและการตรวจคัดกรองโรคมะเร็งแก่ประชาชน นอกจากนี้ องค์การอนามัยโลกยังสนับสนุนให้มีการจัดทำแผนการป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งที่สามารถปฏิบัติได้จริงตามความเหมาะสมกับสภาพปัญหาสังคมและเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ในปีพุทธศักราช 2540 กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ภายใต้ความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐและเอกชน ตลอดจนองค์กรอิสระต่างๆ จึงได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์การป้องกันและควบคุมโรคมะเร็งแห่งชาติ National Cancer Control Program หรือ NCCP ขึ้น ตามมติคณะรัฐมนตรีในขณะนั้น และได้ทำต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ในปีพุทธศักราช 2566 กระทรวงสาธารณสุขได้มีนโยบายมะเร็งครบวงจร โดยได้ตั้งเป้าหมาย Quick Win 100 วัน เพื่อให้เห็นผลสำเร็จที่ชัดเจน และเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นโดยเร็ว และยังได้กำหนดให้มีทีมเชิงรุกเพื่อต่อสู้โรคมะเร็ง Cancer Warrior ซึ่งเป็นคณะทำงานที่เกี่ยวกับมะเร็ง 5 ชนิดที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย อันได้แก่ มะเร็งตับ มะเร็งท่อน้ำดี มะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรง มะเร็งเต้านม และมะเร็งปากมดลูก โดยจะเป็นทีมที่มีตั้งแต่ระดับกระทรวง ระดับเขตสุขภาพ และระดับจังหวัด เพื่อให้เกิดการดูแลมะเร็งแบบครบวงจร ครอบคลุมทุกพื้นที่ แม้หน่วยงานภาครัฐจะร่วมกันบูรณาการความร่วมมือ เพื่อแก้ไขปัญหาโรคมะเร็งของประเทศอย่างมุ่งมั่น แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่ายังมีผู้ป่วยมะเร็งที่ต้องเผชิญกับความวิตกกังวลกับปัญหาหลายด้าน ทั้งทางด้านจิตใจและอารมณ์ ซึ่งต้องใช้ความเข้มแข็งทางจิตใจ ในการก้าวผ่านการเปลี่ยนแปลงของสุขภาพในแต่ละช่วงเวลา การให้ความหวังและกำลังใจจึงเป็นพลังที่สำคัญในการต่อสู้กับโรคมะเร็ง ทำให้ผู้ป่วยสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง ไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคในการรักษา และสามารถก้าวผ่านสถานการณ์เลวร้ายได้อย่างเข้มแข็งและกล้าหาญ กรมการแพทย์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงขอเป็นพลังใจที่จะช่วยหล่อเลี้ยงความหวังของผู้ป่วยมะเร็ง เราภูมิใจที่ได้ให้บริการผู้ป่วยทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ช่องว่างปัญหาด้านโรคมะเร็ง จะได้รับการแก้ไขให้หมดไป